มนุษย์ต้นไม้ เดเด้ โคสวารา มนุษย์ต้นไม้ผู้ไม่ยอมแพ้ แม้ร่างกายจะกลายเป็นเปลือกไม้ เดเด้ โคสวารา เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใช้ชีวิตวัยเด็กเหมือนเด็กทั่วไป วิ่งเล่น ทำงาน เป็นช่างไม้ มีครอบครัว มีความฝันเหมือนคนธรรมดา จนกระทั่งวันหนึ่ง บาดแผลเล็กๆที่หัวเข่า กลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ หลังจากแผลนั้นหายไป ผิวหนังของเขาเริ่มมีหูดขึ้นทีละนิด ทีละนิด แล้วมันก็ลุกลามไปทั่วทั้งมือ เท้า แขน ขา และในที่สุด หูดเหล่านั้นหนาและแข็ง จนดูเหมือนเปลือกไม้ กิ่งไม้ ยื่นออกมาจากร่างกาย ตอนที่อาการรุนแรงที่สุด น้ำหนักรวมของติ่งเนื้อที่ปกคลุมร่างกายของเขาเกินกว่า หก กิโลกรัม ลองคิดมีเนื้อแข็งๆหนักๆเกาะอยู่ตามตัว เหมือนใส่ชุดไม้ทั้งวันทั้งคืน เขาต้องเลิกอาชีพช่างไม้ที่รัก และถูกจ้างให้ไปแสดงในคณะละครสัตว์เพื่อหาเลี้ยงชีพ แต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้น ในปี สองพันเจ็ด แพทย์ตรวจพบว่า เขาป่วยด้วยโรคหายาก ชื่อว่า Epidermodysplasia verruciformis หรือ อี วี ซึ่งเป็นโรคพันธุกรรมที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่อง และไม่สามารถควบคุมเชื้อไวรัส เอช พี วี ได้ ในคนทั่วไป เชื้อ เอช พี วี อาจจะทำให้เกิดหูดเล็กๆ แต่ในกรณีของเดเด้ มันกลายเป็นติ่งเนื้อจำนวนมหาศาลที่โตขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีวันหยุด ปี สองพันแปด ทีมแพทย์ตัดสินใจทำการผ่าตัดครั้งใหญ่ ตัดเนื้อส่วนเกินออกไปเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังผ่าตัด เดเด้กลับมาจับช้อนกินข้าวเองได้อีกครั้ง แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันคือช่วงเวลาที่เขาได้กลับมาเป็นคนธรรมดาอีกครั้ง แต่โรคนี้ไม่มีทางรักษาให้หายขาด ติ่งเนื้อเริ่มงอกขึ้นมาใหม่อย่างช้าๆ การผ่าตัดจึงเป็นแค่การซื้อเวลา ไม่ใช่การรักษาถาวร แม้จะต้องเจ็บปวดซ้ำๆ เดเด้ก็ยังไม่ยอมแพ้ เขายอมรับการรักษาหลายรูปแบบ พยายามใช้ชีวิตท่ามกลางสายตาที่ทั้งสงสารและหวาดกลัวจากผู้คน บางคนมองเขาเหมือนตัวประหลาด บางคนมองด้วยความเวทนา แต่เดเด้ไม่เคยโกรธ เขาแค่ขอให้ได้ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี เขาเสียชีวิตในปี สองพันสิบหก ด้วยวัย สี่สิบสี่ ปี จากภาวะแทรกซ้อนของโรค แต่ชื่อของเขายังคงถูกจดจำในฐานะมนุษย์ต้นไม้ ผู้เป็นกรณีศึกษาสำคัญของวงการแพทย์ และยังสะท้อนคำถามใหญ่ๆ เกี่ยวกับการเข้าถึงการรักษา และการปฏิบัติต่อผู้ป่วยโรคหายาก